สวัสดีชาว Gamer ทุกคนด้วยนะฮะมาอยู่กับผม IceSeed Gamer นะแล้ววันนี้ก็อยู่ในเกม The Forest นะครับผมวู้ฮู้ฮู้นะฮะใน part ที่เท่าไหร่วะ8นะฮะ <coughs> โอเคหลังจากหายหน้าหายตาไปกันนานนะฮะซึ่งผมก็ได้โพสต์ในแฟนเพจนะว่า ในเพจผมเนี่ยแหละนะว่าจะ cast เกมอะไรดีนะฮะก็มีคนมาเม้นมี The Forest นะฮะ หลักๆมี The Forest นะครับที่รู้แค่นั้นแหละ <laughs> แล้วก็มีนี่อะไรวะOutlast อะไรอย่างงี้นะฮะไม่เล่นนะเกมผีไม่เอา Outlast 1 cast ไปแล้วเมื่อก่อนนะฮะ โอเค ก็ วันนี้จะทำอะไรดีวะเดี๋ยวค่อยคิดแล้วกันเนาะ คือ ก็ไอโพสต์ไปตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะฮะเดือนก่อนเลยมั้งนะตอนนี้ก็ปลายเดือนเข้าไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> ยังไม่ได้ทำนี่เพิ่งมาทำนะฮะ อันนี้จริงจะทำตั้งนานแล้วแหละไอคลิปก่อนแต่ว่าผมกดอัดใช่ป่ะแล้วอยู่ดีโปรแกรมมันหยุดอัดเว้ย ก็เลยอดนะฮะ อันนี้จริงจะได้ดูก่อนอันนี้จริงจะได้ดูอีกคลิปหนึ่งนะฮะแต่ว่า มันก็นั่นแหละพังเรียบร้อยแล้วนะฮะคลิป Overwatch นะฮะอันนั้น เปิดกล่องนะหูแบบไม่ได้ของดีเต็มเลยแล้วแบบ ผมพูดซะดิบดีเลยพอไปดูทีอ้าวไอสัตว์หลุดครับผมโปรแกรมหลุดครับ หยองเลยคือได้ของทองเต็มเลยแล้วแบบแม่งหลุดพอดีถึงว่าได้ของทอง โว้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 นะฮะบทอะไรยังไม่รู้นะฮะหลังจากที่เป็นเดือนนี้เป็นเดือนของความเศร้าโศกนะฮะก็ ถึงเวลาที่เราต้องก้าวเดินต่อไปแล้วนะฮะ โอเคอย่างนั้นเลยเหรอวะ <laughs> เฮ้ยเรา save ไม่ได้ไม่ต้อง save เลย ไป ต่อไปเลยฮะ วันนี้จะทำอะไรดี ที่นี่ผมรู้สึกเบื่อแล้วครับเบื่อโคตรๆเลยแล้วก็อัปเดตใหม่ก็เยอะด้วยตรงนี้ รู้สึกเบื่อผมจะทำอะไรดีผมจะไป ใช่มันมีเกาะหิมะอยู่ใช่ป่ะ เป็นหิมะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ หิมะ มันจะมีพื้นที่ที่เป็นหิมะด้วยนะฮะซึ่งผมจะลองเข้าไปดูกันนะฮะ เดี๋ยวก่อนอื่น ขอกิน อะไรอะกด C เอากินไม่ได้เอากินได้นี่หว่า เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเมื่อก่อนต้องกดกินได้เลยไม่ใช่เหรอเดี๋ยวนี้มันโอ้ว้าว nice อ่ะอ้าว เดี๋ยว อ๋อกดกินตรงนี้เลยเหรอ โอ้ โคตรเจ๋งเลยฮะอันนี้เราสามารถเก็บเป็นเสบียงได้แล้วนะครับ อาหารพวกนี้ไม่ต้องเก็บพวกขนมกากๆนี่นะฮะ โอ้ ดีว่ะเรามีคาตานะพร้อมทุกอย่างพร้อมนะฮะ เหลือแค่เราต้องไปสร้างบ้านใหม่นะครับซึ่งบ้านหลังนี้ก็ขี้เกียจทำแล้วนะฮะ โอเคลาก่อนเพื่อนเดี๋ยวเราอาจจะได้มาพบกันอีกรอบหนึ่งนะแจ๊นะ เฮ้ยก่อนจะไปขอดูของอัปเดตก่อนนะครับ อุ้ยเชี่ย เสียงอาจจะ เอ้ยอุ้ยตัวใหญ่เฮ้ยมันตัวมันใหญ่ยังอะ คนป่าเหรอ ไม่ใช่คนป่าครับ คนนี้น่าจะเป็นคนมนุษย์ถ้ำนะฮะ ซึ่งมันน่ากลัวมาก นี่เผาแม่งเลยสัส <laughs> ดูขาวดิ เสียงอาจจะแปลกไปนะ เพราะว่าผมมีปัญหาตรงหูฟังนะครับ ซึ่ง ไม่ใช่หูฟังในตรงหูผมเนี่ยแหละ มันเป็นแผลเว้ย เป็นไรไม่รู้อะนะ แล้วแบบ หี คือมันเป็นแผลอะไรครับ แล้วผมก็เลยหูฟังผมก็เลยเริ่มจะเลอะเลือนแล้วแบบ ค่อนข้างที่จะแบบยังไงอะ คือตรงหนังมันลอกเว้ย ไม่ใช่หนังหูผมมันมาถึงหูฟังอะเข้าใจว่ามันเหลือแต่แบบ หนังมันลอกอะแล้วมันแบบเป็นเห็นฟองน้ำข้างในแล้วแบบ ผมหูเป็นแผลด้วยก็เลยทำการ ใช้อะไรวะซาเบลเขาเรียกว่าหูฟังโทรศัพท์ฮะเสียบเข้าไปคอมแล้วก็ ใช้ไมค์เจ้าหูฟังตัวเก่านะฮะคือเอาหูฟังมาครอบที่คอแล้วก็ใช้ไมค์อยู่ เสียงอาจจะดัง อาจจะมีช่วงหนึ่งดังช่วงหนึ่งก็เบาชิบหายไปป่วงก็ขออภัยด้วยนะฮะ เช่นตอนนี้เบาป่าวะ คงไม่เบาใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปที่เกาะหิมะนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันไปทางไหนเว้ย เดี๋ยวไปถึงทางโล่งๆเมื่อไหร่เดี๋ยวน่าจะได้เจอกันนะฮะ น่าจะได้รู้โอ้ยเหนื่อย โอ้อันนี้ใช้กระดูกนะครับ มาทำเป็นชุดเกราะ อ๋อหล่อโคตร เฮ้ย เฮ้ย โอ้ my god น้ำตกธรรมชาตินะครับน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะฮะ อ๋อมีกวางด้วยนะฮะแต่เรายังไม่ทำอะไรเขา เฮ้ยตรงนี้มันไม่น่าจะเป็นอย่างนี้ป่าวะ มีกระดูกคนแปลว่าแถวนี้ต้องมีคนป่านะครับ ไม่ก็หมู่บ้านของเขา เฮ้ยตรงนี้มันเปลี่ยนว่ะ จริงฮะตรงนี้เปลี่ยนครับ นู่นครับภูเขาหิมะมันอยู่อีกฝั่งนึงเลยเหรอโอ้โหไกลเหี้ยมโหด ไกลบรมห่มไกลชิบเป๋งจะไปยังไงล่ะเนี่ย หรือมันอยู่อีกฝั่งวะ โหโคตรไกลอะครับ เอ้ย ทำไมมันเริ่มน่าเกลียดแล้วรู้สึกหัวมัน แปรงสีฟันได้ เหี้ยโคตรพีค ตรงนี้มีเชือกนะครับเก็บเชือกเชือกสำคัญมากนะครับเพราะว่ามันใช้อะไรได้หลายๆอย่าง นะฮะตรงนี้มีเชือกไหมไม่มีแล้ว เก็บเสบียงเฉยหาของอะไรเงี้ย ตรงนี้สามารถนอนได้นะฮะ รู้สึกเขาจะจดโน้ตอะไรไว้ตรงนี้แล้วก็ไม่รู้นะเอ้ยเดี๋ยวก่อน อุ้ยถ้ำ เดี๋ยวก่อนเลยนะเดี๋ยวขออนุญาต เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ้ยเดี๋ยวเอ้ย อะไรอ่ะ เอ้ยมันมีของใหม่เข้ามาด้วยอ่ะ อุ้ยอย่างเฟี้ยว อย่าร้องสิลูกโอเค ผมตั้งไว้ตรงนี้ อ่าฮะไปธงขาวก็น่าจะเป็นธงขาวแล้วแหละดีแล้ว ครับ นกน้อยคอยใจ ไม้พี่สับเสียดีๆ โอเค ก็อาจจะมีช่วงหนึ่งเสียงอาจจะหล่อแล้วก็เสียงอาจจะไม่หล่อนะฮะแล้วแต่นะฮะ มันวิ่งไปไหนจ็อกกิ้งตอนเช้าเว้ยเสียงหล่อคือประมาณแบบ สวัสดีครับคือว่าอะไรประมาณนี้เสียงหล่ออย่างงี้นะซึ่งผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เสียงเงี้ยนะ พยายามอย่าทำนะฮะ <laughs> บอกตัวเองนะเนี่ย คือ ทุกคนเคยทำไหมเสียงหล่อแบบ cast เกมแล้วเสียงหล่อๆอย่างเงี้ย แล้วไปฟังแล้วคนอื่นมาฟังแล้วแบบไม่ค่อยชอบใจนะครับ คือแบบมันยังไงมันเหมือนมันกระแดะเว้ยเข้าใจปะ โอ้เต่าน่ารักมากเลยอ๋อ อะไรประมาณนี้ฮะสวัสดีครับ คือมันจะทำเสียงหล่อแบบ ไม่รู้ว่าพอดีผมบ่นเอาเองผมไม่ค่อยชอบเป็นการส่วนตัวเท่าไหร่นะฮะ ซึ่งบางทีผมก็ทำเว้ยอยู่ดีมันก็หลุดปากไป แบบแบบไม่รู้ดิเสียงมันหล่อ ไม่รู้จะพูดไงวะเฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยยังเจ๋งอ่ะ อ๋ออะ what the โอเค นะฮะ บ่นต่อ นะเสียงหล่อก็ใครที่ cast เกมนะครับเสียงแบบที่เราดัดจริตทำอะไรอย่างนี้ไม่แนะนำครับ เราควรที่จะทำเสียงเป็นของตัวเองนะฮะซึ่งผมเสียงไปนี้แล้ว คือถ้าเกิดผมไม่ cast เกมนะฮะเสียงผมคงไม่เป็นอย่างนี้นะฮะอันนี้เสียงน่าจะเป็นแบบชาวบ้านชาวเมืองเขาอะแบบ เสียงเข้มๆยังไงเสียงปกตินะฮะแต่ว่าตอนนี้เสียงเป็นเอกลักษณ์ของผมไปแล้ว <laughs> เสียงเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเสียงอย่างนี้เลยเนี่ย ไม่รู้จะพูดยังไงดีอะคือแบบเสียงผมไม่เหมือนชาวบ้านเขาอะ รู้สึกจะพากย์สมัยก่อนนะเรื่องหนังอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ทำหนังแต่เด็กทำพากย์แต่เด็กอะไรเงี้ยนะเสียงก็เป็นอย่างงี้เอ้ยหมูป่าว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวหมูป่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอใช้ธนูได้ไหมฮะบ้านไม่ต้องหาแล้วนะกูหาหมูป่าก่อนละ อ้าวไอ้เหี้ยเฉียวหำหมูไปว่ะ โอ้ความแม่นนี้สุดยอด นะดูฮะ เอ้ย มีหัวหมีด้วยไอหัวหมู มีเทิร์น <laughs> โคตรเฟี้ยวอ่ะสวัสดีหมูโย่เดี๋ยวเรามาฆ่านายแป๊บนึงนะเดี๋ยว ไปหาบ้านก่อนนะ เฮ้ยโอ้โห กูมาผิดที่นี่ครับโซนหิมะนะครับจะมีโซนหนึ่งที่มันมีบ่อน้ำด้วยนะฮะซึ่งผมจะไปตรงนั้นแหละ นะไปดูคลิปคนอื่นเข้ามานะ ไม่รู้อยู่ไหนอะ อูตรงนี้มันร่มรื่นน่าอยู่มากเลยว่ะ นะแต่ว่าคงไม่เหมาะนะตรงนี้ เก็บผ้าก่อน อีกาโย thank you นายให้ขนเราอะซึ้งใจมากเลย นี่ฮะเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวคุยเรื่องหนังไว้เดี๋ยวเวลาเดินไปคนอาจจะอยากจะรู้นะฮะหนังของผมก็อันที่ ไปเซเว่นกันภาค2อ่ะ นั่นแหละฮะผมก็ใช้เวลาทำค่อนข้างที่จะนานนะฮะ อันนี้จริงถ้าทำจริงๆนะผมเป็นคนขี้เกียจทำเว้ยตอนนี้ก็ขี้เกียจอยู่ยังไม่ได้ทำอันใหม่เลยนะ คือเป็นคนที่โคตรขี้เกียจทำพวกคลิปอะไรพวกนี้นะฮะแบบอยู่ดีมันก็ขี้เกียจมันก็ไม่ทำอะไรสักอย่างเลยนะฮะประมาณนี้ผมเป็นโรคขี้เกียจ แต่ถ้าเกิดผมไม่ขี้เกียจเมื่อไหร่ก็งานนั้นก็จะออกมาสำเร็จอย่างรวดเร็วนะฮะ แล้วก็งดงามนิดหน่อยด้วยนะฮะโอเค ก็ถ้าเกิดผมทำจริงๆนะ ประมาณ3วันไม่ก็1อาทิตย์ครับอย่างมากผมเสร็จถ้าตั้งใจทำ นะแต่คลิปนั้นถ้าเกิดรวมเวลาแล้วอ่ะ3วันผมทำเสร็จแล้ว นะฮะเอ้ยกูเจอแล้วเจ๋ง นะฮะ โอเค ก็เลยนั่นแหละฮะคลิปใหม่ก็ถ้าเกิดทำจริงๆก็3วันก็เสร็จนะครับ อาทิตย์หนึ่งอะผมให้อาทิตย์เดียวอาทิตย์เดียวจบนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ทำ <laughs> ขี้เกียจเว้ย นะฮะ เดี๋ยวภาค3มันมีภาค3ครับภาคสุดท้ายแล้วของไปเซเว่นกันนะซีรีส์นี้ อ๋อชื่อมันโคตรเด็กอะ ทำตั้งแต่ภาคแรกอยู่สมัยปี อะไรปีก่อนนะฮะปีผ่านเกือบ2 ปี2 ปีแล้วมั้ง นะฮะสมัยยังอ้อๆเลยตอนนี้ก็แอะๆไปเรียบร้อยแล้ว นี่รู้สึกว่าพุยมากไปหน่อยหนาวว่ะ ขออนุญาต ทำไฟนะครับใครวิ่งอยู่ข้างหลังวะ ตรงนี้มีอะไรใหม่ไหม ต้องการไฟไม่ค่อยมีฮะมีบอกอะไรอันนี้อ๋อมันจดบันทึกพวก ตกใจหมดไอ้ตรงนี้ครับ อะไรอะอาร์มซี่อาร์มซี่อะชื่ออาร์มซี่ รู้สึกจะมีพวกอื่นๆด้วยนะ เดี๋ยวขอ กบเพิงตรงนี้อุ้ยใหญ่ไปแล้วมั้งน่ะลูก เอ้ยเดี๋ยว โอเคอ่ะ what the fuck โอเคฮะคบเพลิงนะครับเอาไว้ตรง อย่ามายุ่ง ตรงนี้นะฮะ ขาดหินว่ะ เรียบร้อยฮะ จึ๊บจึ๊บอ้าวเวนเอ้ยมีกระต่ายขาวด้วย โอเค หวังว่ามันจะช่วยคลายหนาวให้เราได้สักหน่อยนะ ชื่นใจ ชื่นใจโอ้ยแมงมุมว่ะ ไม่ตายว่ะ โอ้ รู้สึกว่าผมไปดูพี่เจมส์เขาเล่นมาเขาตีต้นไม้ปุ๊บพี่แกก็จะเปลี่ยนเป็นสีอีกต้นหนึ่งเลยนะ ไม่เปลี่ยนแล้วครับอ๋อเจ๋งว่ะ ขวานอันนี้มันค่อนข้างที่จะ ดีนะครับในการตัดต้นไม้เพราะว่า damage มันจะเยอะกว่า อันที่จริงมีขวานดีกว่านี้นะฮะไอ้กระรอกว่ะแต่ว่าเรายังไม่ไปหากันมันอยู่ใต้ดิน นะครับน่ากลัวด้วยไม่ไปดีกว่านะฮะ เฮ้ยโถ่เอ้ยตด fuck ตัดต้นผิดครับพี่น้อง โอ้โหตัดทำไมวะเนี่ยเดี๋ยวกัน นี่กูตัดทำไมเนี่ย แปลกครับเป็นเรื่องแปลกมากที่ผมตัดต้นไม้แบบไม่มีเหตุผลนะฮะ เหตุผลก็มาอ่ะ แถวนี้ไม่ค่อยมีอะไรหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจว่าแพทใหม่มันเพิ่มอะไรมาในหมวดหิมะบ้างนะฮะ แต่ตอนนี้หนาวมากเลย โอเคผมเจอบ้านละ เดี๋ยวผมเอาบ้านไว้ตรงนี้ โอ้ย โอเค นี่นะไม้ใกล้ปากมากเลยเมื่อกี้ จูบกับไม้แล้วตอนเนี้ย แทบจะเลียไม้กันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ ผมสงสัยนี่มากเดี๋ยวใช้กระดูกปะ ดูปะวะ ใช้ไม้ 37 ชิ้นเหรอ แถวนี้หายากชิบเป่งเลยวะ ไม่เป็นไรเลย เราสู้ตาย ไว้ลายฮิ้ว โอเคฮะ เราจะสร้างบ้านไว้ตรงต้นนี้นะครับ อ้าว จะให้วางดีๆหรือเปล่าเนี่ยฮะ โอเค โอเค ครับ เอ้า เดี๋ยว โอเค มุมนี้ นอนนอนนอนนอ คือนะครับ มุมเดิมครับผม เพิ่มเติมคือเราต้องทำให้มันดีกว่าเดิมสวัสดีกระต่ายโย่ อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ ฉันฆ่าหมดเลยนะเว้ย เฮ้ย ถ้ามีหมีด้วยนี่แบบ แม่งพีคมากเลยฮะ ถ้ามีหมีนะ มันจะเป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้าวมากๆเลยฮะ เดี๋ยวเราสร้างบ้านในน้ำด้วยนะครับ เป็นพื้นยื่นออกไปนะครับ โอเค แผ่นนี้มีต้นไม้โตเปล่าวะ ถ้ามีนี่แม่งแจ่มนะครับ ดูภูเขานั้นดิ ยังสวยอ่ะ คือปกติมันไม่น่าจะมีที่ไปดูคลิปคนอื่นเข้ามาเมื่อก่อน มันไม่มีพวกหมอกอะไรพวกนี้นะฮะ เป็นหมอกหิมะอะไรอย่างนี้ ปกติไม่มีหรอก แต่ว่ารู้สึกเขาทำใหม่ มันแบบมันดูสวย สวยงามมากเลย โอ้เย่ ลืมไปเว้ย ก่อนที่เราจะทำพวกนี้เราต้องทำอาหารก่อนนะครับ โดยการ เอ้ย มีเก้าอี้ด้วย ใช้หนังกระต่าย หนังกระต่าย2นะฮะ อันนี้ก็เป็นเตียงธรรมชาติ โอ้เยดเค เดี๋ยวก่อน พอทำอะไรบางอย่างก่อน นะฮะ ลืมเลย ก่อน ที่ตากแห้งครับ นะ เอาไปตากไว้ตรง กลางเลยแล้วกัน มองไม่เห็นมั้ง อ้าว เวรละ เดี๋ยวไปวางโครงสร้างก่อน อันนี้เป็นที่ปลูกพืชนะครับ เราสามารถมาปลูกพืชได้ เป็นนวัตกรรมใหม่นะฮะ เอ้ย น่ากลัวโว้ย อะไรมัน รู้สึกว่าซาวไม่ค่อยจะเท่าไหร่เลยนะฮะ หรือว่าเป็นที่หูฟังผมวะ นี่มีอะไรอ่ะ มันเหมือนมันเช็คอะไรบางอย่างนะ เฮ้ย เก็บรูปไปด้วยเหรอ เฮ้ย อันนี้เป็นเรานะ กับน่าจะเป็นลูกนะครับ นิตยสาร เราน่าจะเป็นคนดังน่าดูชมนะฮะ แต่วิ่งมา โอ้ ดูฟันแม่ง โอเคคลิปนี้ก็ประมาณสัก20 นาทีดีไหมทุกคนพอใจไหม20 นาทีเนี่ย ผมรู้สึกผมจะพอใจโคตรๆเลยนะฮะซึ่งแม่งนานมาก ไปหากิ่งไม้แป๊บหนึ่งนะครับกิ่งไม้หายากด้วยอ่ะ อ้าว เดี๋ยวมันโผล่ยังไงวะ ไอ้ต้นนี้มันตัดยากขนาดนี้เลย <laughs> เดี๋ยว ใช่เหรอโยมใช่เหรอโยง เหมือนมันเอาต้นไม้มาย่อครับ คือแล้วไม่เปลี่ยนพวกแอนิเมชันของต้นไม้ที่ย่อมาแล้วก็จะกลายเป็นอย่างนี้ ดูครับดูครับไม่ได้เปลี่ยนนะฮะ <laughs> กูตัดเพื่อ <laughs> เดี๋ยว <laughs> ตัดมาตั้งนานเท่ากับต้นไม้ใหญ่เลยนะ ตบฝัก แต่ว่าแจ่มนะอันนี้สามารถ move ได้นะเอา กระรอกว่าต่อฟักกระรอก ฆ่าแม่งแถวนี้ก็ตายเยอะ นี่ไง ได้หนังมาด้วย ใครเคยเล่น Far Cry ไหมครับ นี่แหละครับเป๊ะเลยเป๊ะๆผมรู้สึกว่ากิ่งไม้จะหายากมากเลย กิ่งไม้ต้องทำอย่างนี้ฮะต้องตัดอย่างนี้เท่านั้นด้วย โหมันโคตรเสียเวลาเลยเว้ยถ้าตัดอย่างเงี้ย นี่คือความอยู่ยากนะครับของเจ้านี่ เพราะว่าถ้าเกิดหลักความเป็นจริงก็ อยู่อย่างนี้มันก็ค่อนข้างที่จะ กิ่งไม้อาจจะงอกช้านะมีแต่แบบต้นใหญ่ๆเท่านั้นเองเท่านั้นนะครับ มันก็เลยแบบนะกิ่งไม้ก็จะเป็นแบบต้นอย่างเงี้ย ค่อยล้ม แบะแค่เนี้ย โอ้ shit เหมือนผมจะตัดสินใจผิดเลยครับมาอยู่ที่เนี่ย กิ่งไม้แม่งหาโคตรยากเลยครับ เฮ้ยมันก็มีตกอยู่นี่หว่าใช่ป่ะ ยังพอมีตกอยู่ครับ นะกิ่งสองกิ่งก็ได้อยู่นะเอ้ยพอมีตกอยู่แต่ว่ามันจะน้อยกว่าอยู่ในป่านะครับ <laughs> ต่อแม่งน่ารักใช่ไหม อ่ะ โอเค ไม่เคยสร้างอะไรที่แม่งจะยากขนาดนี้มาก่อนเลยนะ เนี่ยฮะ ผมยังไม่สร้างสัญลักษณ์นะครับเพราะว่าเรายังสร้างบ้านไม่เสร็จ สร้างเสร็จก่อน เฮ้ยตรงนั้นมันโซนของไปหากิ่งไม้ทางนู้นก็ได้มั้งนะ โอ้ข้างล่างแม่งอะไรวะน่ะ เดี๋ยวคราวหลังไปสำรวจกันนะฮะ ตรงนี้ยังมีตะไคร่ อันนี้เริ่มเข้ามาในโซนของป่าธรรมดานะครับ เอ้ยทำไมตรงนี้มันเป็นป่าแปลกๆวะ มันเป็นน้ำตกใช่ไหม ใกล้ๆน้ำตกก็จะมีอย่างนี้เหรอใช่เหรอได้เหรอบ้าบอจริง ช่างแม่งฮะนี่ เอา ไม่มีกิ่งไม้ <laughs> ไอ้ห่ำ หลอกคุณหลอกดาวได้ไง ผมคืนแม่ง ตรงนี้ก็เป็น โอเคฮะ เรา ไปหากิ่งไม้ทางนู้นกัน ยอมลำบากหน่อยนะครับ นิดนึง นี่ง่ายกว่านี่ เนี่ยฮะกิ่งไม้เล็กๆก็จะเยอะอยู่ ถ้าอยู่ในป่านะครับ โอเค รู้สึกภาพจะสวยขึ้นในระดับหนึ่งนะฮะ แล้วก็กินการ์ดจอผมไปเยอะเลยนะ ฮึบ นี่เจริญพันธุ์มากตรงนี้ ก่อนนะ จะมืดแล้วด้วย จะนอนยังไงล่ะครับ ลืมไปเราต้องสร้างที่นอนก่อนนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ขอดูก่อนนะ ที่นอนของเราจะเป็นเตียงก็ได้หรืออะไรก็ได้นะครับ ขอเป็นเตียงแล้วกัน ถ้าเตียงน่าจะง่ายกว่า ดูเจ้านี่กิ่งไม้14ดูนะฮะว่าเตียงใช้เท่าไหร่ เมื่อกี้เห็นเตียงอยู่ เตียง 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 เตียง17นะครับ เชือก1แล้วก็กระต่าย ผมว่าเจ้านี่ดีกว่า กิ่งไม้14ใช่ไหม ไหนวะ เดี๋ยว ไอ้เหี้ย แม่งเลยเฉย เนี่ยครับ กิ่งไม้14ครับ แต่ขอดูในตัวก่อนมีเท่าไหร่ละ นับไม่ถ้วนแล้ว มี7ครับ หาอีกสักหน่อย หาตามพื้นครับผม มีไหม ไม่มีเลยว่ะ จะมืดแล้วอะ โอ้จะตัดให้ โอ้บางคนจะตัดให้หรอก กินน้ำก่อนนะครับ ชื่นใจมาก เอานึกว่าให้กินต้นไม้ปะโถ เสียงมันเริ่มน่ากลัวแล้วฮะ ต้นกิ่งไม้ได้ เสียงอะไรอะ แมวบ้านผมหรือเปล่า ใช่ได้แน่เลย เงียบหุบปากไอ้แมวงั่ง นี่ด่าแม่งเลยฮะ แมวเจ้าถิ่นที่บ้านผมแม่งเยอะมากเลยฮะ โตแม่งเท่าเสืออะไรแมวบ้านผมอะ ผมแบบ พอหลังเที่ยงคืนอย่างเงี้ย ใครไม่เข้าบ้านนะฮะ แม่งตะครุบหมดนะครับ ตาย ครึ่งหมู่บ้านแล้วตอนนี้ โห โคตรเพอร์เจอร์ โห ด่าตัวเอง โอ้โห ดูลมครับ ดูความแรงของลมครับ หือ เอาตรงๆนะอยู่สถานที่จริงเนี่ย โอ้ยแรงว่ะ แรงมากเลย ถ้าผมอยู่ในนี้นะ ผมตายแน่นอน เพราะไอ้ลมบ้านี้แน่นอนนะ เฮ้ย what the fuck บนลูกหิมะเหรอ ไปยืนเอ็กซ์ไซส์ตรงนั้นนะนาย เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 เอา มึงจะเอาใช่ไหมได้เลย อะไร ไม่เคยเห็นคนถือซามูไร ซามูไรนายใช่ไหม ไม่พูดไม่จาครับผม เนี่ยคนที่มาหือกับผมก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับ มาวิ่งใส่ก็โดนเขาให้ <laughs> ก็เตือน ทำไมกูหล่ออย่างนี้ ฆ่าคนไม่มีทางสู้ หล่อโคตร ก่อนนะฮะ ขอปรับให้มันสวยๆงามๆฮะ หมุนเลยยาวๆครับผม อยู่ผิดด้านนะฮะ อยู่ใกล้ๆกับโคมไฟก่อนนะครับ โอเค ขาดไม้อีก4ครับแล้วก็อันนี้เรามีเยอะแล้วแล้วก็เลย โอ้แม่งโคตรเปลืองใบไม้โคตรๆนะฮะก่อนจะเลี้ยงได้แต่ละยิบแต่ละยิบเนี่ย โอเคเรา เฮ้ยเราไม่มีเชื้อเพลิงนี่นะเดี๋ยวก่อนนะ เพื่อน โอ้นายเป็นเชื้อเพลิงที่ดีมากเลยดูขามันนะ <laughs> ไม่หำหาดเอาไปทุยหำขาด หาอีก4ครับอันนี้ได้เป็น1แล้วฮะ ขวางทางชิบเป๋งเลยแม่งนี่แล่เนื้อซะเลยแหมเนื้อกวางอร่อย เอ้ยมีหัวกวางด้วย โอเคครับ กิ่งไม้หาไม่ค่อยยากครับตรงนี้ ยังพูดยากอยู่เลยเมื่อกี้ ก็ยากแหละครับแต่ว่ามันเริ่ม drop แล้วนะเมื่อกี้เรายังไม่มามันยังไม่ drop นะครับ อุ้ยลม ตายกูตายแข็งตาย โอเคฮะเราสามารถ save ได้ครับผม save ก่อนนะครับ เพื่อความมั่นคงและชื่อเสียงและอำนาจนะฮะ โปรโรเจอร์ชัดๆเดี๋ยว โอ้ my เอามือมาโอ้ยี ได้เหรอ มันรู้สึกจะแก้เรื่องการ bug แก้ตั้งนานแล้วยังวะแต่มันเพิ่มการเอาเนื้อมาย่างได้แล้วฮะเอามาแบบ นะมาปิ้งเอามาเผานะครับ เฮ้ยแต่มันน่ากลัวว่ะนะ อี อ้วกแตก โอเคเรามีกระดูกหัวกะโหลกนะฮะแล้วก็ มีตับ อีได้เหรอ ตับคนนี่นะ โอ้ความซาดิสที่มาเลยฮะหนึ่งเดียวในใจคุณเบอร์ดี้สุดๆฮะ โอ้โห แพทนี้มันน่าสนใจว่ะ คุณภาพปรับรู้สึกเกมนี้จะกลายเป็นเกมชั้นนำ เฮ้ยเกมชั้นนำนะฮะ แล้วก็แค่นั้นแหละนะเดี๋ยว PSO ผมจะถ่าย PSO ด้วยนะถ้าว่างเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวถ่ายให้ ครับ <laughs> แม่งกลับมาเล่นแล้วแม่ง พอมาเล่นด้วยตอนแรกก็ลงดาร์กฟันในไอตัวหลายมือนะฮะก็ลงไปนะฮะ กับแบบลงแค่ลงนิดหน่อย แล้วมันพอลงปุ๊บ ลงรอบแรกใช่ไหม มันทำให้ผมอยากเล่นเลยเว้ย คือแม่งได้อาวุธ11ดาวนะฮะ หายากนะ11ดาวนี่หายากนะ12ดิ 11นั่นแหละได้11ดาวนะครับมา ก็เป็นอาวุธที่เป็นอาวุธชั้นนำเหมือนกัน11ดาววันนี้ ก็เล่นเลยยาวๆ <laughs> นักเวทด้วย นะบ่นอะไรกูเนี่ยไปละ นอนดีกว่าแล้วคุณ วิ่งอยู่นั่นแหละกูรำคาญไหมเนี่ยเฮ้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 ย กูแล่แม่งเลยนี่เลย จะได้ เนื้อนี่ย่อย โอเคครับก็คลิปนี้คงขอตัวลาไปก่อนนะส่วนคลิปหน้าจะเจอเกมอะไรก็มาติดตามชมได้เลยโอเคบ๊ายบายวู้ฮู้ฮู้เย้ ว้าวดาวสวย